เอาล่ะก็กราบสวัสดีทุกท่านดีนะก็พบกับช่องเนี้ยสองหนึ่งเวทีเอทีเอ็นเหมือนเดิมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Grow Garden ที่กำลังจะอัปเดตแล้วนะ เข้าไปกัน อืม ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรบ้างคุณผู้ชม เออ โอ้ย อ่ามาแล้ว ใครเนี่ย ไอ้โหลดได้ด้วยเหรอคุณผู้ชม ผมเนี่ย ผมได้ออกเกมสามรอบแล้วเนี่ย เอ้ยเนาะ แจนเดียวคุณทำแบบนี้กับผมได้ไงฮะ คุณอย่าใส่อันนี้เยอะเกินสิ เตือนบอกแค่นี้แหละ เกม Grow Garden นี่แหละโดนเด้งเยอะที่สุดแล้วเหลือสิบห้านาทีสุดท้ายคุณผู้ชม ไม่น่าจะอัปเดตแล้ว เออ เฮ้ย โอ้ยเนาะอัปเดต Grow Garden เป็นแบบนี้ตลอด โอ้ย โอ้ยจะตกเก้าอี้ <coughs> คุณผู้ชมผมไม่อยากจะเชื่อเลย ผมเกือบจะไม่มีเวลามาอัดคลิปเนี่ยคุณผู้ชม ถ้าคลิป เอ่อ คลิปมันน่าจะสั้นหน่อยนะคุณผู้ชม ผมกำลังจะเข้าเกม Grow Garden เนี่ย แล้วมันไม่มีแบบไหนผมเล่าเลย เมื่อก่อนก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอ อ๋อ เมื่อก่อนผมไปเที่ยวที่อื่นผมก็เลยเข้าไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ใกล้สอบแล้วคุณผู้ชม ใครคิด ทุกคนขอสอบใกล้ได้เกรดสี่เด้อ ทำไมเรามีแค่หลักทีอ๋อมีคนหลักทีด้วย แว่นกรองแสง ยู วี โอ้มาแล้ว ไม่โดนแบนซะด้วยเว้ย เอากดอ่ะ อ้า มันตามอยู่ไหนเนี่ย ทุกคนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ผมเข้าเกมปลูกสวนไม่ได้ โคตรปวดหัว มันเพิ่งมาอัพ มันเพิ่งมาอัพอดีตอนเนี้ย เออ เข้าก็เข้าไปเลย บอกให้เข้า ถ้าไม่เข้าข่อยจะตาย เฮ้ยเนาะ รหัสผิดพลาดสองเก้าสองโอ้ยอะไรเข้าตา เล่นต่อไป ไม่สนอะไร ฮะหกสิบเจ็ดเออ เราอยากได้ lollipop up level และคิดว่าเราควรเข้าเกม Grow Garden ตอนนี้เลย แรงว่า บางคนขนาดผู้เล่นเก้าล้านแปดเองนะ แบบนี้ผมไม่ไหวว่ะคุณผู้ชม เฮ้ยไม่ใส่แว่น ยู พี ละ ว้าวเซิร์ฟเวอร์ได้ได้ด้วยคุณผู้ชม เซิร์ฟเวอร์ได้ด้วย ขอให้เข้าได้เถอะเซิร์ฟเวอร์เปิด เอ้า ว้า มาแล้วคุณผู้ชม Goes around the sky Burning Bud อะไรคุณผู้ชมมาดูกัน โอ้ Burning Bud Bamboo เอ้ยไม่ใช่ bamboo coconut อันนี้ก็คือบันเลียนะ ใครจะเอาก็ได้นะแต่ต้อง add ผมเป็นเพื่อนอันนี้แหละที่แพงที่สุดดี sugar apple กับโกโก้มา นี่เนี่ยเจ๊เจ๊เชียว dragon fruit มา เราต้องการ lollipop up level นะคุณผู้ชม โชว์ บี ฮะหนึ่งนาทีคืออะไรอะคุณผู้ชม ผมงงอะ เออมาทำอาหารกัน เอาอะไรใส่เข้าไปดี เอาพาราไซต์เข้าไปด้วย โอ้ผีบ้านี่เข้าไปด้วย เฮ้ยคุณผู้ชม กว่าจะเข้าได้อะคุณผู้ชมโคตรนาน โอเคนี่คืออะไรอะ อันนี้คืออะไรอะคุณผู้ชม มันคือบอลลูนี่เหรอเฮ้ยอะไรอะ เออเฮ้ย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  โอ้ไม่นะ ว้า โอ้ไม่คอลลาเจน โอ พี สต็อกกำลังจะมา แต่ผมประเด็นมันหลอกล่อผมด้วย lollipop up level เออไปกันเถอะ เออ อย่าขยับไม่เตะนิดเดียวคุณผู้ชม ถอดแว่นตาแป๊บ มาเขา spawn ไม่หยุดเลยเออ เออมันเป็นเครื่องหลอกล่อผม ไปได้ยังไปได้แล้ว โอเคผมน่าจะทันอยู่นะ เบอร์บักเอ โอเคไปได้ละ ใกล้ถึงแล้ว เกือบแล้วไงคุณผู้ชมเกือบแล้วไงโอ้ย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 อย่ามาหลอกล่อผมแบบนี้สิ โอ้เกือบถึงแล้วเกือบตายไงคุณผู้ชม yes yes มาดูเจช็อปกัน ว้าวหกสิบเจ็ดอัน เดี๋ยวมีหกเจ็ดไม่ใช่เหรอ <laughs> มีหกเจ็ดมาเลย ตอนนี้เงินผมลดไปมากเลยนะดูแถบข้างล่างสิ โอ้ my god เกิดอะไรขึ้น โอ้ my god เสียไปหนึ่ง trillion เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย หนึ่งนาทีจะอะไรอ่ะผมงง ผมก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมเหลืออีกสองวันจะสอบ เดี๋ยวถ้าเดือนตุลาไม่ก็ พฤศจิกาคุณน่าจะเห็นคลิปผมหลายเป็นเป็นเป็นประมาณสิบกว่าคลิปไม่ก็ยี่สิบห้าสามสิบ สี่สิบห้าสิบนะคุณผู้ชมผมบอกแค่นี้แหละ เพราะว่ามันใกล้สอบแล้ว คุณผู้ชมคิดว่าผมไม่อันนี้ไหม ถ้าคุณผู้ชมใกล้สอบเราฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ เออไม่มีอะไรให้ประดิษฐ์ไอ้ ไม่มีอะไรให้ประดิษฐ์เลย สิบวิคืออะไรคุณผู้ชม อืมดื่มน้ำไปก่อนเลย อืม อ่ะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว แล้วของตกแต่งมาเยอะกันนะฮะดีเลยเหรอ ผมเป็นนักสะสมของตกแต่ง เงี้ยว เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะคุณผู้ชม อ้าย อะไรเนี่ยคุณผู้ชม ยู เอฟ โอ มาเต็มเลย เออ คุณผู้ชมต่อไปเดี๋ยวผมจะพากแบบแต่เสียงนะมันจะไม่เห็นหน้าผมหน่อย เพราะว่าผมก็ไม่รู้อะไรเหมือนกัน ติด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 เจรูมา โอ้ยมาหลายเอฟเฟกต์ไม่ใช่หลายเอฟเฟกต์หลายสถานะเลย โอ้ยอันนี้เท่าไหร่ โอ้ร้อยล้านใครใครต้องการบ้างฟรีเลยนะของแถมจากอิน ถ้าคุณจะซื้ออันนี้เอ่อโคดโปรดอย่าขอซื้อแล้วกัน ถ้าคุณ add เป็นเพื่อนกับผมแล้วผมจะให้เอ่ออะไรก็ได้พันล้านฟรีๆไม่ก็ร้อยล้านแล้วแต่คุณเลยต้องการ รวมถึงผู้เล่นใหม่เลยนะคุณผู้ชม ผมไม่รู้ว่าผมมีแต่ผล อันเนี้ย ผลโคตรแพง Advanced Sprinkler มาได้ไง Basic Sprinkler Godly Sprinkler มาเป็นระดับเลย ฮะ ว่าไปที่ร้าน gear shop กัน เออ มันหลอกล่อผม Master Sprinkler กับ Grandmaster อันไหนคุณผู้ชมที่โอ้ lollipop up level อะ ทำไมมันไม่รวมเป็นอันเดียวกันอะ เนี่ย มันเป็น lollipop up level อันเดียวกันไม่ใช่เหรอคุณผู้ชมทำไมมันแยกเป็นสิบเจ็ดสิบ สิบเจ็ดแล้วก็หนึ่งร้อยสิบเจ็ด What the fuck ผมเดินผมเดินไปหาที่ gear shop ก่อน ไม่เจอที่ warp อ๋อนี่ไง เออเจ๊ ว้าว มีในสต็อกด้วยคือผู้ชม เอ้ยไม่นะ รีบซื้อก่อน ไม่เขาเติมสต็อกให้ผมแต่ผมลืมไปซื้อ โอเคผมดีนะที่ผมยังไม่ warp กลับไปที่สวน ยาเหมาให้หมดเลย ตอน ตอนนี้เงินผมลดไปมหาศาลมากเลยเพราะสิ่งเนี้ย โอ้ยอย่ามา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  โอ้ยแจนเดียวแจนเดียวแจนเดียวอย่าอ่า ซื้อของอยู่บอกว่าซื้อของอยู่ไง เออคุณผู้ชม มันคืออะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ย คุณผู้ชมผมคิดว่าใน map ส่วน ในใน map ส่วนตัวมันดีกว่าใน map นี้อีก อ้าย โอ้ยน้ำท่วม เออทำทำหม้อหุงข้าวในน้ำแหละ บินไปตรงงอนดีกว่า ดูซิบนนั้นมีอะไร แต่โอ้โหโหสถานะในเดียวกันเลยอะ เออ เอา ฮะ มันปลอมทุกอย่างเลยเหรอ เออไว้ไปหาก่อนไว้ไปหา gear shop ก่อน ฮะ อะไรอะคุณผู้ชม ว่ายลงไปซะ โอ้ย lollipop up level อย่าหลอกล่อฉันเด็ดขาดไม่อย่างนั้น เจอดีแน่โอ้ยเนาะ ตอนนี้หัวเราจะระเบิดแล้ว โอ้ย lollipop เอาเลยเว้ย กด ทุกคนช่วยกระทืบไลค์หน่อยนะแล้วก็กระทืบ subscribe โอ้ยซื้อไม่ได้ เพราะตอนนี้ผู้ติดตามผมมันเริ่มลดเพราะผมไม่ได้ทำคลิปนานเลยอะ เฮ้ยผมผม ผมตอนนี้ผมรู้สึกว่าผม ไม่ไหวละ แบบเริ่มไม่มีผู้ติดตามแล้วผมหมดไฟแล้ว แต่ผมก็ยังทำพยายามทำคลิปอยู่ Pick up เดี๋ยวทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มีแค่เสียง เมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรไหม ทุกคนลองย้อนคลิปสิเมื่อกี้ผมเห็นไม่ชัดเจน เมื่อกี้มันคืออะไรผมขนลุกเลยตอนเนี้ย ถ้าทุกคน เห็นก็ ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะตอนนี้ผมระหวาดระแวงแล้วในแบบส่วนตัวเขาเล่าพูดจริงเหรอ ไอ้ โรมันโค ซื้อสิ โอ้ยน่าไม่ซื้ออ่ะ ทำไมเขามันผมกดรัวๆแล้วมันไม่ซื้อเงินผมไม่พอเหรอ ไอ้ โอ้ เพื่อนเราเล่นเกมบอกพูด บอกขี้ เราบอกว่าให้ซื้อ แอนอันนิวเอกไข่ใหม่เหรอ ผมบอกว่าให้ซื้อว่าจะจัดดีแล้ว อ้า โอเคตอนนี้ผมบ้าพอละ เออมาแล้วคุณผู้ชม ผมก็ยังกดซื้อไอโรมันโคไม่ได้ ผมกดซื้อรัวๆแล้วคุณผู้ชมผมพูดจริงๆ มันซื้อไม่ได้อะเสียดายมากเลย โอ้ย double jump นี่ไงโรมันโค ว้าว สามร้อยล้าน ใครต้องการก็มา add เป็นเพื่อนผมได้เลยนะ ชื่ออยู่ด้านบนนี้เลย อ่ะผมขึ้นชื่อให้ละ ทุกคนน่าจะเห็นดีอะ เออคุณผู้ชมตอนนี้เกมมันอัปเดตแล้วถ้ามันมีอะไรให้เราด้วยเนี่ย ร้านตรงนู้นยังอยู่ร้าน reset ทุกอย่าง ผมคิดว่าเราไม่ควรไปยุ่งกับว่า ไม่ มันหายไปต่อหน้าต่อตา โอเคมีการมาเติมมาปลอบใจผม เออ หรืออันนั้นมันหายไปแล้วฮะ New Seed มีอะไร เพอร์ดี้คือหมายถึงว่า ก็ shop ปกตินี่ มันเจ๋งอะไร เฮ้ย เฮ้ยระดับอะไรอ่ะ โอ้ โอ้ my god Robux คุณผู้ชม Robux ดู Robux ผมไม่ไหวคุณผู้ชมแบบนี้ยูทูบเบอร์น่าจะอึ้งแน่ เลขใหม่มันคืออะไรอ่ะผมอยากให้มันไออยู่ในสต็อกอ่ะ ระดับร้อยล้านเลยปะไม่ก็พันล้านอ่ะขอให้มีพันล้านเด้อ อืมกินไม่ได้เกย โอ้ย อะไรเนี่ย เละเทะหมดเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปอื่นต่อ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะอย่าลืมด้วยคุณผู้ชม Bye bye see you again คุณผู้ชมอย่าลืมกด กดไลค์คลิปเอ่อไอกด subscribe กดไลค์คลิปแล้วก็คอมเมนต์คลิป Melon Sandbox ด้วยนะอยู่ด้านบนนี้แล้ว นั่นแหละคือคลิปที่ผมต้องการให้มันเยอะๆขอให้ถึงสามหมื่นสามหมื่น วิวเถอะ แล้วสำนี้ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ Bye bye see you เดี๋ยวอย่าลืมนะก็คือไอช่อง เค เอฟ ซี เก้าเก้าเก้าเพื่อน เจ ซี นั่นแหละ นั่นเพื่อนผมเอง ฝากกดติดตามเขากับฝากกดติดตามช่องผมด้วยบ๊ายบาย see you.